การแก้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับหนึ่งโดยใช้วิธีของออยเลอร์ โจทย์กำหนดให้ ยี่สิบ ดี ซี บาย ดี ที บวก ศูนย์จุดห้า ซี เท่ากับ สิบ โดยมีเงื่อนไขเริ่มต้นคือ ซี ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โมลต่อลิตร จัดรูปสมการให้อยู่ในรูปมาตรฐาน โดยหารทั้งสมการด้วย ยี่สิบ จะได้ ดี ซี บาย ดี ที บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ต่อไปนำลาปลาซทรานส์ฟอร์มทั้งสองข้างของสมการ จากสมบัติของลาปลาซ ลาปลาซของ ดี ซี บาย ดี ที เท่ากับ เอส ซี ลบ ซี ศูนย์ ลาปลาซของ ซี เท่ากับ ซี และลาปลาซของค่าคงที่ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หารด้วย เอส แทนค่าลงไปจะได้ เอส ซี ลบ ซี ศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หารด้วย เอส แทนค่าเงื่อนไขเริ่มต้น ซี ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะได้ เอส ซี ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หารด้วย เอส รวมพจน์ ซี ซี คูณกับวงเล็บ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หาร เอส บวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เขียนให้อยู่ในเศษส่วนเดียว ซี คูณกับวงเล็บ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับ วงเล็บ ศูนย์จุดห้า บวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอส ทั้งหมดหารด้วย เอส ดังนั้น ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า บวก เอส หารกับวงเล็บ เอส คูณ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แยกเศษส่วนย่อย ตั้งในรูป เอ ส่วน เอส บวก บี ส่วนวงเล็บ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จะได้สมการ ศูนย์จุดห้า บวก เอส เท่ากับ เอ คูณกับวงเล็บ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บวก บี เอส หา เอ และ บี แทน เอส เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ เอ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ดังนั้น เอ เท่ากับ ยี่สิบ แทน เอส เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับ เอ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับ บี วงเล็บ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บี เท่ากับ ลบ สิบเก้า แทนกลับลงไป ซี เท่ากับ ยี่สิบ หาร เอส ลบ สิบเก้า หารด้วยวงเล็บ เอส บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นำลาปลาซผกผัน ลาปลาซผกผันของ หนึ่งส่วน เอส จะเท่ากับ หนึ่ง ลาปลาซผกผันของ หนึ่งส่วน เอส บวก เอ จะเท่ากับ อี ยกกำลังลบ เอ คูณ ที ดังนั้น c เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบเก้า e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คำตอบสุดท้ายคือ ซี ที เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบเก้า e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ที
วิธีการสร้างตารางและคำนวณหาค่า c โดยใช้วิธีของออยเลอร์ สร้างตารางที่ t เท่ากับ ศูนย์ถึงสามร้อย เดลต้า t เท่ากับ ยี่สิบห้า และ c ศูนย์เท่ากับ หนึ่ง สูตรออยเลอร์ คือ ci บวกหนึ่งเท่ากับ ci บวกเดลต้า t คูณ f ci ti สมการอนุพันธ์นะคะ dc by dt เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณ c ฟังก์ชันสำหรับการคำนวณหาค่า f c i t i นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณ c ตัวอย่างการคำนวณนะคะ บรรทัดแรกนะคะ หาค่า f c i t i เราจะแทนค่า c นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณ หนึ่ง นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า นะคะ ต่อไปนะคะ หาค่า ci บวกหนึ่งนะคะ คำนวณได้จาก หนึ่ง บวก วงเล็บ ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ สิบสองจุดแปดเจ็ดห้า นะคะ จากนั้นนำค่านี้นะคะ ไปใช้คำนวณในบรรทัดถัดไปวนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหาค่า c exact นะคะ สูตรค่าจริง คำนวณได้จาก ct เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบเก้า e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณ t นะคะ โดยแทนค่า t นะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามร้อย เราก็จะแทนไปถึง สามร้อย เลยนะคะ ต่อไปนะคะ การหาค่า error นะ ต่อไปนะคะ เราจะหาค่า error นะคะ ก็คือ error เท่ากับ absolute ci ลบ c exact นะคะ ส่วนด้วย c exact นะคะ absolute คูณ หนึ่งร้อย ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ที่จุดหนึ่งค่า error นะคะ คำนวณได้ประมาณ สามสิบจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการคำนวณก็คือ absolute นะคะ สิบสองจุดแปดเจ็ดห้า นะคะ ลบ เก้าจุดแปดสาม ส่วนด้วย เก้าจุดแปดสาม นะคะ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปนะคะ การแสดงผลด้วยกราฟนะคะ คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง c กับ t นะคะ แกน x นะคะ ก็คือค่าของเวลานะคะ คือ t แกน y คือค่าของ c เส้นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือ ci แทนค่าที่ได้จากวิธีของออยเลอร์ค่ะ ส่วนเส้นสีส้มนะคะ แทนค่าจริง คือ c exact ค่ะ ที่ได้จากการแก้สมการคณิตศาสตร์
โค้ดนี้ทำหน้าที่เปรียบเทียบคำตอบของสมการสองแบบ คือ คำตอบจริงที่ได้จากการแก้สมการทางคณิตศาสตร์หรือค่า c exact กับคำตอบประมาณที่ได้จากวิธีออยเลอร์หรือค่า c โดยเริ่มจากการเรียกใช้เครื่องมือสำหรับคำนวณตัวเลขและวาดกราฟ จากนั้นก็นำค่าที่คำนวณด้วยวิธีออยเลอร์จากตารางใส่เข้าไป ซึ่งค่าพวกนี้จะถูกนำไปแสดงเป็นจุดบนกราฟ และกรอกค่าของเวลาเพื่อคำนวณค่าจริงหรือค่า c exact จากสูตร ct เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบเก้า e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า t ค่านี้จะแสดงเป็นเส้นบนกราฟ จากนั้นเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างกราฟ โดยเส้นเรียบแทนคำตอบจริง และจุดวงกลมแทนค่าที่ได้จากวิธีออยเลอร์ เมื่อรันโค้ดออกมาจะได้กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาในแนวแกน x กับค่า c ในแนวแกน y กราฟจะมีสองแบบคือ เส้นโค้งเรียบคือคำตอบจริงจากสูตรทางคณิตศาสตร์หรือค่า c exact จุดวงกลมคือค่าที่ได้จากวิธีออยเลอร์หรือค่า c ในช่วงต้นกราฟ จุดของออยเลอร์จะห่างจากเส้นจริง แสดงว่ามีค่าความคลาดเคลื่อน แต่พอเวลาผ่านไปนานขึ้น จุดกับเส้นเกือบซ้อนกัน แสดงว่าวิธีออยเลอร์นั้นให้ค่าที่ใกล้เคียงกับค่าจริง ดังนั้นกราฟนี้จะสรุปได้ว่า กราฟนี้มีแนวโน้มเข้าใกล้ ยี่สิบ ทั้งสองวิธี คือ วิธีที่ทำแบบสร้างตารางกับวิธีเขียนโค้ดค่ะ